ปวดเข่าเยอะแล้วก็ปวดลงที่เอว
ค่ะ แล้วเป็นมานานหรือยังคะ
เป็นนี้มาประมาณ8 ปีนี่แล้ว ปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาเส้นนี้นะคะ เนี่ยขึ้นนี้แล้วก็เบี่ยงมาทางสะโพกสลักเพชรอ่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันจะปวดแสบปวดร้อน เมื่อก่อนนี้จะลุกนะคะ
ค่ะ
ต้องมีที่ดึงอีก แล้วก็
อ๋อค่ะ
ค่อยๆลุกอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆมันปวดชาลงไปนะคะแล้วก็เข่านี่มันจะตึงแล้วก็เราจะยกขายาก
ค่ะ อ๋อ แล้วหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะ คุณแม่สัมผัสอาการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นตั้งแต่กี่ซองคะ?
ค่ะ 3 ซองค่ะ รู้สึกว่ามันเบานะคะ เบาแบบขานี่ก็ลุกง่ายงอง่ายเนาะ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็สบาย
แป๊บ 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 แป๊บ
ตอนนี้กินไปหมดกล่องครึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าดีมาก ถ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราอะเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีอาการอย่างที่ป้าเป็นเข่าเวลาลุกเวลาเดินเหินอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะดังกุบกับกุบกับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้พอมากินดีบูนตรงนี้
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ ป้าเนี่ยเอาความจริงใจมาพูด
ค่ะ
แล้วพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อยากได้บุญน่ะ
ค่ะอยากได้บุญ
ก็เลยอยากมาบอกต่อกัน
อือฮึ